วิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จัก verb ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของ verb กับ argument ของมันก็คือ noun ที่เป็น subject object นะครับ แต่ว่าเราจะดูกันลึกมากกว่าความสัมพันธ์ subject กับ object นะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงไอเดียของ predicate แล้วก็ argument นะครับ อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคนะครับ ก็ต้องดูกันไปโดยรายละเอียดนะครับ ว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับ predicate นะครับ predicate เวลาเราเรียน grammar เรียนไวยากรณ์มาครับ เราจะคิดว่าหนึ่งในหนึ่งประโยคเนี่ยเรามีเอ่อ subject กับ predicate ก็คือมีภาคประธาน ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเป็น N P นะครับ เป็น noun phrase หรือ predic แล้วก็ predicate นะครับ ซึ่งเป็นภาคแสดงนะครับ เช่นประโยคที่ว่า Rick fixed the gate นะครับ เรามี subject ที่เป็น N P นะครับ ก็คือ Rick นะครับ แล้วก็ predicate ที่เป็น verb phrase ก็คือ fix the gate นะครับ ก็คือ หนึ่ง ประโยคเนี่ยเราสามารถแยกออกเป็น สอง ส่วนได้ แต่ในเชิงของ formal grammar นะครับ ในเอ่อในในเชิงของ theoretical grammar เราจะคิดว่า predicate กับ argument เนี่ยต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเเราคิดว่า predicate เนี่ยเป็นสิ่งที่ require มาว่า argument น่ะจะต้องมีอะไรบ้างและเป็นลักษณะยังไงนะครับ ซึ่งในประโยคเนี่ย verb หลักนะครับจะเป็น predicate จริงๆ verb verb เอ่อย่อยๆ ก็เป็น predicate ได้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เช่น Rick fixed the gate เช่น Rick เช่น Rick fixed the gate นะครับ ตรงนี้ในเอ่อในความหมายของเรานะครับ ที่เราจะพูดถึงในวิดีโอชุดนี้ เราจะคิดว่า fix เนี่ยมันเป็น predicate นะครับมันเป็น predicate แล้วก็ predicate ตัวเนี้ยเออมี argument อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ Rick นะครับที่เป็น N P ก็คือเป็น subject นะครับ แล้วก็มี the gate ซึ่งเป็น N P เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็น argument ของ predicate นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเปลี่ยนความหมายใหม่ predicate ในที่เราพูดถึงคือ verb นะครับ คือ verb จริงๆ ก็เป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะ แต่ว่าในกรณีนี้เราพูดถึงแค่ verb อย่างเดียวก่อนนะครับผม โอเค ไอเดียนี้มันสำคัญยังไงนะครับ เราบอกว่าในทฤษฎีของเราเนี่ย เราบอกว่า predicate เนี่ยมันต้องให้ argument เนี่ยมัน realize ด้วย มันแปลว่าอะไรมัน realize ก็คือ predicate มันจะ require ใช่ ถ้าเกิดจะใช้คำว่า fix เนี่ย เราบอกว่าต้องมี predicate สอง ตัว ตัวแรกเป็น subject ก็คือ Rick นะครับ ตัวที่ สอง เป็น the gate นะครับ เป็น object ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยทำให้ประโยคผิด grammar นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหา argument มาให้มันให้ได้นะครับ ถึงจะเออถึงจะเป็นประโยคที่ถูก grammar นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าประโยคที่ว่า Rick fix เนี่ยผิดนะครับ เพราะว่ามันขาด argument ไป หนึ่ง ตัวนะครับ โอเค แล้วตกลงมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเราก็พอจะทราบกันนะครับ ก็คือมันมี verb ที่เป็น intransitive verb ใช่ไหมแล้วก็มี verb ที่เป็น transitive verb ใช่ไหมคือ verb ที่มีต้องการกรรมกับ verb ที่ต้องไม่ต้องการกรรมนะครับ แต่ว่าเราจะดูกันลึกกว่านั้นว่าจริงๆแล้วมันมี verb อยู่กี่ประเภทบ้างนะครับ แล้วเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะดู pattern อื่นๆ ขอดู pattern ง่ายๆในตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเออ verb ตัวหนึ่ง predicate ตัวหนึ่งเนี่ยมันมี argument อะไรบ้าง มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเช็คว่าประโยคเนี่ยมันถูก grammar หรือเปล่านะครับ เราสามารถหา verb ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็หา argument นะครับ หา argument ที่มันอยู่ในตำแหน่งต่างๆ argument ต้องอยู่ตำแหน่ง subject argument บางตัวต้องอยู่ตำแหน่ง object นะครับ มันก็จะ require มานะครับ จาก verb ตัวนั้น พอเรารู้แล้วว่าเออว่า verb ตัวนั้นใช้ยังไงนะครับ เออเราก็มาดูว่าถ้าเกิดในประโยคนั้นน่ะเราไม่สามารถหา argument ทุกตัวในตำแหน่งที่มัน require มาได้ ถ้า subject ไม่มี ถ้า object ไม่มีตามที่มันขอมาปุ๊บ เรารู้ชัวร์ๆเลยว่ามันผิด grammar แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นหลักง่ายๆนะครับที่เราสามารถใช้ predicate กับ argument เอ่อเข้ามาช่วยในการเขียน grammar นะครับในการเอ่อการเรียนการสอน grammar ก็ได้ว่าอะไรที่มันถูก grammar อะไรที่มันผิด grammar มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ในที่นี้คือเป็นเพราะ verb เนี่ยมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าอะไรจะต้องอยู่ที่ไหนบ้าง และต้องมีอะไรบ้างในประโยค ถึงจะเป็นประโยคที่ถูกต้องนะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้ลองมาดูตัวอย่าง อ่ะคำว่า fix ละกันนะครับ ถ้าเกิดเราไปเปิด dict อะไรสักอย่างนะครับ เราบอกว่า fix เนี่ยมัน take argument สองตัว sub N P นะครับ เป็น N P ที่เป็น subject ตัวหนึ่ง เป็น N P ที่เป็น object ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ Rick fix the gate ก็ถูกใช่ไหมครับ เราเจอ N P เป็น subject แล้วก็เจอ N P ที่เป็น object ครบ โอเค ถือว่าถูกนะครับ แต่ว่า Rick fix เนี่ยไม่ถูกใช่ไหมเพราะว่าขาด N P argument ไปตัวหนึ่งนะครับ หรือถ้ามันมีเกินก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันต้อง exactly ก็คือถ้าเกิดเอ่อใน dictionary เราบอกว่า fix เนี่ยต้อง take argument N P argument สอง ตัวต้องมี สอง ตัวเป๊ะนะครับ ถ้าเกิดมันมี argument โผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเช่น Rick fix the gate Carl เงี้ยก็ผิดนะครับ เพราะว่า Carl นี่เออทำไมมาเป็น object ของอันนี้ด้วย มันประหลาดนะครับ ก็คือมันเป็น argument ที่ predicate ตัวนั้นไม่ต้องการนะครับ อ่ะ ลองใหม่ Rick fix on the gate อืม อันนี้เผอิญว่าเอ่อตัว object นะครับ หรือว่าตัว complement ของ fix เนี่ย มันเป็น P P เป็น prepositional phrase นะครับ on the gate อย่างเงี้ย มันเป็น prepositional phrase ก็ผิดเหมือนกัน เพราะว่า Predicate fix เนี่ยมันบอกว่าต้องการ สอง ตัวที่เป็น N P ตัวหนึ่งเป็น subject ตัวหนึ่งเป็น object นะครับ ก็คือมันกำหนดมาแล้ว เป๊ะเลยว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราต้องให้สิ่งนั้นเป๊ะๆถึงจะทำให้ประโยคถูกต้องได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีรายละเอียดนิดนึงว่าพอ verb ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้หลาย pattern นะครับ ก็คือเอออาจจะมีหลาย predicate สำหรับ verb หนึ่งตัวก็ได้ จะมีอาจจะมี predicate บางตัวที่ไม่ต้องการเอ่อ N P สองตัวแบบนี้เป๊ะก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องเปิดดูใน dictionary ว่าเออไอ้ verb ตัวนี้มันมี predicate argument pattern อะไรบ้างนะครับ ขอสรุปตรงกลางนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเกี่ยวเรารู้ละคราวนี้ verb เราบอกว่า verb ตัวหนึ่งเนี่ยเอออาจจะมี pattern หลายอันนะครับ ก็คือ verb เนี่ยเราจะคิดได้ว่ามันคือ predicate นะครับ แล้ว predicate มัน selects for the number of arguments หมายความว่ามันเลือกว่าจะมี argument กี่ตัวนะครับ แล้วก็เลือกด้วยว่า argument ที่มันมาที่เลือกมาเนี่ยมันจะต้อง meet requirement ของมันว่าจะต้องเป็นอะไร จะต้องเป็น N P นะครับ เช่นเอ่อตัวอย่างที่เราเห็นจากครั้งที่แล้วนะครับ คือเราบอกว่า argument จะต้องเป็น N P มันก็ต้องเป็น N P นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า select เนี่ยก็เป็น technical term เหมือนกันนะครับ select เลือกเนี่ยให้นึกถึงว่าแบบคนเลือกซื้อของนะครับ คนเลือกซื้อของเขาก็จะมี requirement ของเขาใช่ไหมว่าเขาอยากได้อะไร มันต้องราคาประมาณไหน มันต้องลักษณะเป็นยังไงนะครับ predicate ก็เหมือนกัน การบอกว่า predicate มัน select argument เนี่ยมันหมายความว่ามันมี requirement มาว่า argument จะต้องมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ เรารู้แน่นอนว่าเออ argument อย่างน้อยจะต้องมี syntactic restriction นะครับ ถ้าเป็น N P ก็ต้องเป็น N P นะครับ อันนี้คือ syntactic restriction ก็คือยังไม่เกี่ยวข้องกับความหมาย เกี่ยวข้องกับโครงสร้าง เกี่ยวข้องกับ grammar อย่างเดียวนะครับ ลองมาดูต่อนะครับ แต่ว่า เอ๊ะ เรามีประโยคแบบนี้ the gate fix Rick นะครับ the gate fix Rick จริงๆ มันก็จะว่าถูก grammar ก็โอเคนะครับ จะว่าผิด grammar ก็พอจะพูดได้เหมือนกัน เพราะว่าแบบ เอ๊ะ เราอาจจะคิดว่าประตูรั้วนี่มันช่วยซ่อม Rick ให้เขาเป็นคนดีขึ้นยังไงไม่ทราบใช่ไหมแต่ว่าเราพอจะตกลงกันได้เนอะว่า the gate fix Rick เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะผิดใช่ไหมครับ มันมัน gate เนี่ยมันไม่มีมันไม่มีเอ่ออัตตาของมัน มันไม่มี intention ที่จะ fix ใครได้ใช่ไหมมันเป็นเป็นเป็นสิ่งของนะครับ มันไม่สามารถจะทำเอ่อไม่ไม่ควรจะมาเป็น subject ของของ predicate อันนี้ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น Syntactic restriction มันไม่พอละ เพราะ the gate ก็เป็น N P เหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้น Rick fix the gate ถ้า Rick fix the gate ถูก the gate fix Rick ก็ต้องถูกไปด้วยนะครับ แสดงว่าเออมีอะไรไม่ชอบมาพากลละในทฤษฎีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มไปอีกนะครับเออ restriction ของเราเนี่ยเออสิ่งที่มันเลือกสิ่งที่ verb เลือกเนี่ยนอกจากเลือกแล้วว่ามันจะต้อง N P เป็น P P อะไรก็ว่าไปนะครับ มันต้องเลือกโดยที่ใช้ความหมายด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่า N P อย่างเดียวไม่พอละทำไมเอา the gate มาเป็น subject ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึง semantic restriction ด้วยครับ ขอสรุปนะครับก็ predicate นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า selectional restriction นะครับ ก็คือมันจะเลือกว่า argument แต่ละตัวเนี่ยที่มาเกาะกับ predicate ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ เราเห็นไปแล้วว่ามันมีต้องมีลักษณะทาง syntax บางอย่าง เช่นเป็น N P นะครับ หรือลักษณะเป็น semantic บางอย่าง เช่น มันจะต้องเป็นคนที่มี intention สามารถทำ action ต่างๆ ได้นะครับผม ในคลิปต่อไปครับ เราก็จะมาดูว่า semantic restriction เนี่ยมันมีวิธีการกำหนดยังไงนะครับ เราจะมาพูดถึงคอนเซปที่เรียกว่า semantic role นะครับ เราจะมาดูว่า เอ๊ะ เราสามารถนำความหมายเนี่ยมารวมกับไวยากรณ์ของเราได้ยังไงนะครับทำให้เออไวยากรณ์ของเราเนี่ยรัดกุมมากขึ้นนะครับ